ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับว่าทุกคนเคยเห็นงานชิ้นนี้หรือเปล่าที่เขาเอาภาพเนี่ยมาตัดเป็นริ้วๆ แล้วก็สลับตำแหน่งกันไปมาเรื่อยๆ ก็จะได้งานที่โคตรเท่แบบนี้ครับผมก็เลยอยากลองทำบ้างไอเดียก็ไม่ได้ยากอะไรเลยครับทุกคนอย่างเช่นภาพนี้ถ้าสมมติผมแบ่งเป็นทั้งหมดห้าริ้วผมก็แค่สลับตำแหน่งหนึ่งให้ไปอยู่ห้า ห้ามาอยู่หนึ่ง สองไปอยู่สี่ สี่ไปอยู่สอง แล้วก็สามอยู่ที่เดิมถ้าอยากได้งานที่ละเอียดขึ้นมาหน่อยก็แค่ซอยริ้วให้มันเยอะขึ้นเท่านั้นเองครับและแน่นอนว่าวันนี้ผมคงไม่ได้ทำมือแต่ผมจะทำผ่านสิ่งนี้ครับใช่ครับเขียนโค้ดสิ่งแรกที่ต้องทำก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายเลยครับก็แค่การอ่านรูปเข้ามาเพื่อให้โปรแกรมเนี่ยมีข้อมูลเกี่ยวกับรูปของเราก่อนอย่างเช่นผมอ่านรูปนี้เข้ามาครับโดยที่หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าคอมพิวเตอร์เก็บรูปเป็นยังไงความจริงแล้วคอมพิวเตอร์ไม่ได้เห็นรูปเหมือนเรานะฮะแต่คอมพิวเตอร์เห็นรูปเป็นตัวเลขที่แบบมหาศาลขนาดเนี้ยครับหลังจากนั้นสิ่งที่ผมทำก่อนก่อนที่จะทำการซอยย่อยรูปเป็นแถบๆครับก็คือการ crop รูปให้เป็นรูปหนึ่งต่อหนึ่งหรือว่ารูปแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเองเพื่อที่จะทำงานง่ายขึ้นครับและใช้โค้ดหน้าตาอะไรประมาณนี้ครับบอกว่าสูงเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่และหลังจากนั้นก็สั่งเขาให้ crop ตามตำแหน่งที่เราต้องการแล้วก็จะได้รูปประมาณนี้ครับหลังจากนั้นก็คือการซอยย่อยรูปครับผมอย่างเช่นตอนนี้ผมให้ซอยย่อยทั้งหมดยี่สิบห้าแถบด้วยกันผมก็คำนวณว่าแต่ละแถบจะต้องมีความกว้างเท่าไหร่ก็คือเอาความกว้างของรูปหารด้วยจำนวนแถบหลังจากนั้นเราก็แค่บอกโปรแกรมครับจากบรรทัดที่สามสิบเอ็ดเป็นต้นไปเนี่ยคือการบอกโปรแกรมว่าเฮ้ยให้เอาแถบแต่ละแถบจากทางซ้ายไปไว้ทางขวาเอาทางขวาไปไว้ทางซ้ายเหมือนกับแอนิเมชันที่ผมโชว์ให้ดูตอนแรกครับและรูปก็จะได้หน้าตาออกมาอะไรประมาณนี้ครับตอนนี้ถ้าทุกคนสังเกตนะครับรูปของเราเนี่ยก็จะสลับซ้ายขวาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่ายังไม่มีการสลับบนล่างผมก็แค่ใช้โค้ดตัวเดิมครับแต่ว่าทีนี้ก็แค่เปลี่ยนนิดหน่อยให้บอกว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นลองสลับบนล่างเพิ่มให้หน่อยสิและมันก็จะได้รูปร่างหน้าตาประมาณอย่างนี้เลยครับนี่ก็คือหน้าตาของผมเมื่อถูกซอยย่อยเป็นทั้งหมดยี่สิบห้าแถบแล้วก็สลับซ้ายขวาบนล่างครับก็คือแทบไม่เห็นเลยว่าเป็นรูปอะไรมาก่อนแล้วถ้าสมมติผมต้องการเปลี่ยนลองดูครับจากยี่สิบห้าแถบเป็นทั้งหมดหนึ่งร้อยแถบหน้าตาของรูปมันจะเปลี่ยนไปยังไงลองดูนี่ครับนี่ฮะนี่ก็คือหน้าตาของรูปหนึ่งร้อยแถบที่ผมก็โอ้โหแตกเป็นเสี่ยงเสี่ยงได้อีกครับแต่ว่าเป็นเสี่ยงที่เล็กลงลองจินตนาการดูนะครับถ้าสมมติผมต้องทำสิ่งนี้จริงด้วยมือเนี่ยโอ้โหน่าจะเหนื่อยใช้ได้เลยแต่เมื่อเราเขียนโค้ดมันก็ทุกอย่างอยู่ในคอมพิวเตอร์ครับให้เขาทำให้เราลองขั้นสุดดูที่ หนึ่งพัน แถบดูบ้างครับทุกคนว่าจะเกิดอะไรขึ้นโอ้โหรูปเนียนมากครับเหมือนไม่ได้เป็นการซอยย่อยมาเลยแต่เหมือนกับการเอารูปเนี่ยมาแต่งให้มันแบบ mirror หรือว่าอะไรอย่างนั้นนะโคตรเท่มีมาร์คทั้งสี่คนนะเอาเป็นว่าวันนี้ก็คือตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งครับทุกคนสำหรับการใช้โค้ดไม่ได้แก้ปัญหาวิศวะแล้วแต่เอามาแต่งรูปลง ไอ จี เล่นๆไว้เจอกันใหม่ครับ